แต่นั่นไง จะบังกล้อง
เตรียมจะเริ่มการแข่งขันแล้วครับครับสนามที่หนึ่งครับ
เอาละครับนัดที่สาม
เขาต่อบอลชุลมุนมาก
ของ ทหารอากาศพบกับเขาฉกรรจ์
ดูจะลอง
ของทหารอากาศก็มีหกคะแนนแล้วนะครับ ชนะมาสองนัด
สนามหนึ่งเริ่มเกมมาแล้วครับตอนนี้ครับเป็นบอลอยู่ในที่แดนกลางครับ วิงสามได้บอลเปิดบอลไปครับ
อะไรก็บอก อาจจะเป็นยกเซตก็ได้มั้งมีเพลงป่ะ
เอาละครับของทอกำลังจะลงนะครับ
ราชาขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วจีมาครับ
เราตัวเล็กได้บอลแล้วลูกส่งนะลูก
พบกับทาง เขาฉกรรจ์ครับ
ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ กระโดดสูงๆ แต่รอแล้วจะรออยู่หรอก
สวัสดี ป้ากุ้งนะครับทอสู้สู้ แฟนพันธุ์แท้ครับ
สำหรับที่สนามที่สองเริ่มเกมครับเป็นเขาฉกรรจ์พบกับเยาวชนทอครับ
เอาละครับ อ
เยาวชนทอเสื้อสีฟ้าเขาฉกรรจ์เสื้อชมพูนะครับ
แทง
เอ้าเขาบอลแล้ว
ฟีฟ่าเก็บได้ตรงกลาง ทางให้ธันวามาที่ฟีฟ่าฟีฟ่ามองแล้วหยอดไปเอาโอ้โหปีมังกร
เดี๋ยวอ่ะ
ลูกนี้แปรออกข้างไปครับจังหวะเปิดเข้ามาของฟีฟ่า ปีมังกร ฟีฟ่าแทงให้ธันวาละ ธันวา ดึง โอ้จะให้ปีมังกรฟีฟ่า
เฮ้ยระวัง
ต้นกล้า โอ้ต้นกล้ายิงเข้าไปครับ
กระดาษ ไม่ตะกบด้วยอ่ะ
ตอนนี้ทั้งสองสนามยังเสมออยู่ที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
พูดเลยลูก
นำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับจากเจ้าต้นกล้าครับหมายเลขแปด
สนามที่หนึ่งเป็นวิงสามจะได้ทุ่มเข้าไปนะฮะลูกนี้ อ๋อเป็น เมื่อกี้พลาดไปนิดนึงฮะเป็นทีมเยาวชนทอครับตอนนี้ครับออกนำไปแล้วครับสนามที่สองครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ต่อตั้งเตะขึ้นมา
เล่นให้เต็มที่แมตช์สุดท้ายแล้ว
เอาสนามที่หนึ่งก็เหมือนกันนะตอนนี้ฮะ
ฟีฟ่า
เป็นราชประชาครับ
ฟีฟ่าพาลากขึ้นมา
นำทีมวิงสามแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ออก ด้านซ้าย ให้เจ้าโอ๊ต เข้ากลางให้ไฟครั้งหนึ่ง ฟีฟ่าดึงจังหวะ เสร็จเกมกันใหม่ครับ อยู่ดึงจังหวะสาดโด่งขึ้นมาให้ธันวา ธันวาตอกส้นให้ฟีฟ่า
โอ้ยดูดิสวยจังเลยอ่ะ
โอ้ยน้ำหนักลูกนี้
โอ้ค่อยชั่วหน่อย
ลึกไปหน่อยครับ
ดูแบบ เนาะ ตัว ตัวเท่ากันแต่ว่าเขาหนา
ตั้งเตะของเขาชะกัน อ่าฝากมาที่พี่มังกรพี่มังกร ลูกนี้ เร่งไปหน่อยครับ ยิงออกข้างไป
อะไรลูก
ลูกตั้งเตะของเขาชะกัน ยังไม่ผ่านคอครับ พี่มังกรดึง ฟีฟ่าโอ้น้ำหนักตอนนี้ น้ำหนักหรือว่าจังหวะออกตัว
ครับตอนนี้สกอร์สนามที่หนึ่งครับ
เอาเต็มที่เลยแมตช์สุดท้ายแล้ว
สนามที่หนึ่งครับเป็นราชประชาครับนะออกนำทีมสามไปอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็สนามที่สองครับ
ใส่ให้สุดเลย ไป
เขา
เยาวชน
ไปไป
ชะกันได้
พอครับนำเขาชะกันหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้ ขึ้นไปที่แมนยู
ราชประชายังงงไว้ได้ครับลูกนี้หมายเลขสาม
ออกไปที่
คืนไปให้เซนเตอร์แบ็คครับของราชประชา
โอ๊ตพาขึ้นมา
ออกบอลออกมาทางฝั่งขวาให้หมายเลขสี่ครับ
แทงเข้า ให้ มังกรให้
คืนไปที่เซนเตอร์แบ็คมาที่หมายเลขสามเชียบราชประชาครับ
โอ้ย
จนแนวลึกหมายหมายเลขสิบเอ็ดออกไปทางฝั่งขวาลูกนี้ครับ
โอ้ลูกนี้ธันวาครับมุมมันเหมือนจะแคบไปครับ
ยังยังอยู่ โค้ชครับขอที่เชิญเชิญที่เต็นท์กองบริการครับโค้ชครับ
โอ้เหมือน
ราชประชายังบุกอย่างต่อเนื่องครับลูกนี้ครับ
ร้อนนะฮะ เครื่องร้อน
วิ่งสามครับตั้งรับครับเพื่อรอการโต้กลับครับ
ขอหลบแดดก่อน
สำหรับสนามที่สองครับก็เป็นทีมเยาวชนพอครับก็พักสนามบุกอยู่ครับ
เข้าเลยเข้าเลย
มาลูกนี้ครับโอ้โหมาจังหวะนี้ลูกนี้บอลไม่ไปไหนยังมาให้ทีมเล่นหมายเลขหก ออกวิ่งสามนี้ออกมาด้านข้าง
เข้าดิ
โอ้
ครับนี่เดินบอลไปหมายเลขสิบ
ในช่วงอากาศร้อนครับเครื่อง
บอกครับหลบผู้เล่นของราชประชาได้หนึ่งครับ
ต่อบอล
สะดุด
นี่ดูผู้เล่นร่างกายไหวคนที่เขาแทงบอลออกมาทางฝั่งซ้ายยังไงยังโอ้
เขา ค่อย ค่อยดูเขาไม่แบบ ไปเลยโอ้
เรียบร้ ลูกนี้ครับ
ลูกนี้ครับโอ้โห
เร็วมากอ่ะ
เป็นราชาครับออกนำยิงสามไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ครับลูกนี้
โอ้ยเขาหลบเก้าเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย
โอ้เราเป็นตาครับยังออกมา
โอ้ย
สามที่สองเกือบแล้วเกือบแล้วสามที่สองนะ
โอ้สองครั้งครับธันวา
เอาให้เต็มที่
ต่อต่อครับ
เก้า
โกครับบอล
เอาไหม
ยิงชนเสาออกไปครับ
เป็น ทำเข้าประตูตัวเองนะ
เรียนอาจารย์เรียนอาจารย์ เยอะเยอะ
เป็นลูกทุ่มของเขาฉกรรจ์ ทุ่มทุ่มผิดครับ ด้านผอทุ่ม
ได้ได้หาเราขึ้นไป โอ้ย
เร็ว
หนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะ
ฟีฟ่า
อันนี้เขาขนาดเขายังไม่จริงจัง
ธันวาได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งทำไงอ้าว้
โอ ย โอ้ย
กรรมการไม่ได้เป่าครับก็
ตอนนี้วิ่งสามแล้วเรดาร์ที่
เป็นลูกทุ่มของทางด้านเขาฉกรรจ์
อาจจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงครับ มงมาจะเข้าประตูแต่ตัวเองครับวันนี้เราชาเปิด ยังตีหมายเลขเจ็ดยังครับยังอยู่ครับลูกนี้ครับ
ธันวา แทงให้ต้นกล้า
มาจะเอาตัวที่ได้
ยิงโอ้ ยิงประตูที่สองของตัวเองครับต้นกล้ายิงลอดขาผู้รักษาประตู
ช่วยกัน
นำเป็นสองประตูต่อศูนย์
กัดแล้วครับเอาไว้แอบ
อยู่ได้เซฟแล้วครับ
กล้าเรียกบอลกล้า
ดูคู่ดูคู่ด้วยได้เต้ได้ โอ้ยโอ้ยดูจะเข้าตัวเองไปแล้ว
โอ้มีคัตแบ็ก
เร็ว เล่น
แดดร้อนเลย ตายแล้ว
มาที
ตังได้ตังโอ้โห
เย้
โอ้ยเขาแบบ
ธันวาโอ้
โอ้ย เขายืนเซตกันแล้วอ่ะเป็นระบบมากเลย เต้ โอ้ย
เป็นลูกทุ่มของเขาฉกรรจ์ครับ
อุ้ย เปเต้ช่วยก่อน
หมายเลขสามทุ่มไป
ใจเย็นใจเย็นเต็มที่
หมายเลขแปด ยังไม่ผ่านฟีฟ่าฟีฟ่าดึง
โอ้ยเก่งเลยอ่ะ
โอ้ลูกนี้โดนสกัดไว้ก่อนครับ
เยี่ยมเลย
โอ๊ต โอ้ลูกนี้ยังไม่ได้ยิงครับ
เอา ไปตีก่อน หมดแล้ว เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วปันเชียร์สวย โอ้ย
เป็นลูกทุ่มของทอครับ นิวทุ่มให้โอ๊ต โอ๊ตพลิกพลิกหา
บอลจักเนี่ย
ช่องธันวาธันวา เออ <laughs> เริ่มได้ครับธันวา
ใจเสียแล้ว
สามประตูต่อศูนย์ครับ เปลี่ยนผู้เล่นนะครับ
เปลี่ยนยกเซตเลย เอาออกกัดลงมา
โอ้โห ลูกนี้แมนยูได้ออกแรงปัด เป็นลูกเตะมุมของเขาฉกรรจ์ เปิดเข้ามาข้างหน้าโอ้เกือบไปครับ
โอ้ยใครอ่ะ
ฟีฟ่าฟีฟ่ายังทันอยู่ ของการให้เป็นลูกทุ่มของทางด้านเขาฉกรรจ์ครับ
ได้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 ไป ได้เขาแข็งจริง โอ้โห โอ้ยไปไหนน่ะ เดี๋ยว
ที่ฟีฟ่า ฟ้ามองแล้วฟีฟ่าเปิดให้สิ
เฮ้ยตามตามตามจี้เลย ได้ได้ได้ เสียงใครอ่ะเสียงปันเหรอพี่
เป็นลูกทุ่มของทอครับ อยู่ทุ่มโด่งไปข้างหน้าโดนมงเคลียร์ออกมา
อุ้ย
โอ๊ต
ก้าวเข้าเลยได้ก้าว
โอ๊ตจิ้มให้ฟีฟ่า
เออ เขี่ยไปก็ไม่มีใครอยู่ข้างบน
อยู่ที่โอ๊ต แทงให้เพชร ทางด้านซ้าย มาที่ฟีฟ่า มาไปที่ไอซี
เนี่ยหลัง
ซีคอร์สโอ้ยังลึก
ฝาก่อนฝาก่อน ไปตัวปังง่ายกว่า โอ้ยออกแล้วไม่ทัน ดี
เป็นลูกทุ่มของทอครับนิว นิวทุ่มให้แทนคุณ
อุ้ย ไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้วเอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ยชลมุนเลย
โอ้
โอ
ห้มดเวลาครึ่งแรกครับโอ้ยิงไม่เข้าครับไอซี
ย มุนเนาะ
สอดขึ้นไป ยิงชนเสา
หายใจไม่ทั่วท้อง เป็นไงคิว ใช่ให้เล่นด้วยกัน กลับไปอัปเดตสิ
พักในเวลาครึ่งแรกครับ ทออนำอยู่สามประตูต่อศูนย์
สีเขาดีมาก เอาเสียงว่า
เป็นรายการฟุตบอลเจ็ดคน วิงสามครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับ ที่กองบินสามจังหวัดสระแก้ว เป็นลูกตั้ง เขี่ยของ พี ไอ ซี สีพานมา แทงให้ เพชร ไปที่ธันวา ธันวาขึ้นทางด้านขวา มาที่โอ๊ต
อุ้ย เด็กเราก็ตัวนิดเดียว โอ้ย
มาแล้วแทนคุณ ไอโตกลับขึ้นมาบ้างพอ คุณแทงให้เพชรแท้สวยครับจังหวะนี้
โอ้ย
โอ้
ถอยถอยเขาเล่นแล้ว
ตีให้แมนยู ไปที่สี่
เขาได้เก้า
ไปที่โอ๊ตเข้าไปให้ธันวาธันวา
ยืนว่างพอแบบ
ตุ๊บโอ้ยลองสองลูกนี้
มีตัว ตัวเลย หาช่องว่างอยู่อะโอ้
อ้าวลูกนี้หลุดไปแล้วครับ
อุ้ยได้ไหมไม่ได้ละ
แมนยูขว้างยาวให้ทางด้าน แทนคุณเข้ากลางให้โอ๊ต
ล็อกสวยมาก โอ้
โอ้แทงให้ทางด้านเพชรแท้ครับ อ่าอยู่ที่นิวครับนิว เพชร อ้าวลูกนี้ไป กักกันนะครับ เป็นลูกเตะมุมของทหารอากาศ เพชรเล่นสั้นกับนิว ออกไปที่นิวนิวจะแทงให้
ได้อยู่แต่ว่าตัวไม่ได้โอ้ย
โอ๊ตดักไว้ได้ครับ
เอาขึ้นบนก่อน
สีคืนให้แมนยูเล่นกันสั้นๆใกล้ๆเคาะกลับไปที่แมนยูอีกครั้งหนึ่ง
ลองเข้าเลย
ไปที่ธันวา
ส่งบอลกันเป็นทอดๆเลย เขาตอกบอลเก่งมาก อืม โอ้โห ก็มีตัวว่าง
โอ้โห
โอ้ย
ดี
โอ้ยสองสาม
ดี ดี
โอ้
สี่โอ้
โอ้ย
ลูกนี้ไม่ทันครับ นิวจะ ชิงกับ แทนคุณ
ไม่ชาร์จแบตอยู่ ถ้าถอดออกก็คือยังไม่มีแบต
ปาดโด่งขึ้นมาติดที่โอ๊ต
ได้
โอ๊ตเคาะให้ธันวา ตัดเข้าในจะให้นิว อยู่ที่โอ๊ต
ห้าสิบห้าสิบขึ้นก่อน บอกว่าอุ้ยติด
เอาให้แทน
โอ้ ลูกนี้ จบด้วยการยิงครับแต่ ตรงผู้รักษาประตูครับ
อุ้ยใครวะเนี่ย
เอ้สวยงาม เอานิว
ติดแล้ว หลังเราจะไม่นานแล้ว
ดี เอา
โอ้ยโอ้ยเจ็บไหมน่ะ
โอ้โห โทษไปพักแล้วส่งต้นกล้าลงมาแทนครับ
พรุ่งนี้ไม่มีคนทำขาวอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ยายก็ลาไม่ได้
เอา
ที่บ้านแบบ ที่ทำงานคิวลาหมด
ขึ้นดิขึ้นช่วยกันดิ
คุณพลิกสวยครับพาขึ้นไป เข้ากลางฝากมาที่นิว นิว
เออ
ยังได้อยู่ ไปที่แทนคุณ โอ้โดนเกี่ยวไปก่อนครับ
เหนื่อยแล้วแหละ แดดร้อนด้วย
เป็นสั้นครับ แทนคุณกับต้นกล้า ตักข้ามโอ้
เฮ้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอา เอา
กับข้าวด้วยครับกับข้าว
ที่คุณแผน
ยู
ไปที่
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตประกาศสกอร์สนามที่หนึ่งครับ
เพชรแท้เพชรแท้โยก
เป็นราชประชาครับ
โอ้โห
นำวิงสามอยู่หกประตูต่อศูนย์ครับ
ยิง ยิงหรืออะไรครับเพชรแท้
สนามที่สองครับ
ลูกนี้
เยาวชนพอ เขาฉกรรจ์อยู่สามประตูต่อศูนย์
เขี่ยให้ผู้รักษาประตู
ขอบคุณพี่เต้งเลยฮะ
ที่แมนยูครับ กันใหม่
มาเฟียครับหมายเลขแปดของราชประชา
ที่
เวลา
ดี
แผน
ยิงนั้นนะเพชร
คว้าบอลมาหมายเลขสิบออกมาทาง
แผน
นั่นแหละเก้า
หมายเลขหกนี้จังหวัดโอ้โห
ให้แมนยู
เอาไป
ขึ้นมาแล้วครับ
ออกไป
ไปที่ต้นกล้า
แทง
ต้นกล้าแทงให้เพชรแท้
เดี๋ยวเขาก็ทำกันเลยเห็นไหมเขาติดต่อมาหนึ่ง
อันนี้ก็จับไปเพื่อนแข่ง
ทางสื่อสารบอกว่าถ้าขาดหมดต้องเติมเหลืออีกหนึ่งชุดครับ
โอ้
เออ
ตอนนี้ทางโค้ชของวงสามก็ทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมายเลขสองลงไปครับลูกนี้เขาบอกโอ้โห
เวลาส่ง
ไม่เป็นไรครับได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าถ้าขาดอีกชุดนึงเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้การเนี่ยจะอัดฉีดให้เลยครับสำหรับระบบสื่อสารนะครับ
ที่คุณแผนคุณแผนพาพลิกนี้
ครับผมสามชุดนะ
เล่นหมายเลขสิบแปดครับมาที่หมายเลขแปดมาเฟียมาเฟียล็อกหลบหนึ่งจังหวะนี้ครับ
ไอซี
มาบอลที่มาที่ก็เคาะบอลสั้นๆให้กับหมายเลขสิบ
เอ๊ะ
ซีนี่ไม่ไม่ยิงเลยครับเปิดอย่างเดียว
มาเฟียลูกนี้ส่งให้เจ้าพ่อเอาไม่ใช่ครับ โอ้โหครับตรงนี้หมายเลขห้าล็อกยิง สามประตูครับ เอาต้นไม้มาตั้งเขาลูกนี้มองไม่เห็น บางทัศนวิสัยในการพากมาก
โอเคครับและ จบคู่นี้ครับก็จะเป็นคู่ที่สิบเก้าคู่ที่ยี่สิบครับจะเป็น
โดนเคลียร์มาครับ
ทันไหม
เทศบาลวังน้ำเย็น
โอ้
ทันไหม
ครับเจอ
ทันไหม
เอา
กับวังน้ำเย็นอะคาเดมี่ครับสนามที่สองครับ และสนามที่หนึ่งครับจะเป็นทุ่งพระเจออับเจอกับอัญชลีอารีนาครับ
เกือบเกือบ ยังไม่ออกนี่ก็ตัวสุดท้ายนะครับเจ้าแสน
สนามที่หนึ่ง เตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมตัวได้เลย
เป็นลูกทุ่มของทอ
สนามที่สองครับเทศบาลวังน้ำเย็นพบกับวังน้ำเย็นอะคาเดมี่ครับสนามที่สองสนามที่หนึ่งทุ่งพระพบกับอัญชลีอารีนาครับสนามที่หนึ่ง
ธันวาทุ่มยาวให้ต้นกล้า
หลังจบคู่นี้นะครับ
ได้ทุ่มเขาลูกนี้ ทุ่มไก่เข้ามาลูกนี้ทุ่มสามตัวไปไปลูกนี้ไม่ถึงบอลลูกนี้โอ้โห น่าไปชาครับ
อ้าว
เฮ้ยยิงเฮ้ยเฮ้ย
ไปที่ ไป
นึกว่าจะตีไข่แตกซะแล้ว
ปลายนิ้วเหรอพี่ปลายนิ้ว
โอ้ย
อ๋อ
ไปเพชรแท้ทันไหม
ผมไม่คิด
เฮ
ยัง้ทันอยู่
ยเกือบสวยแล้ว
เปิดมาลูกนี้ครับโอ้โห
โอ้โดนเจียวไปก่อนครับ
ยังอยู่ครับไอ้ที่ผู้เล่นหมายเลขสามของเขาสามเอาเนี่ย
อุ้ยได้เยอะ
เข้าบอลขึ้นมา เปิดบอลมาติดอยู่ที่มาเซีย
เพชรแท้
ยิงสาวนี่ครับขอบอลมาที่ตีตูผู้เล่นนั่นแหละ
แผนยิง โอ้ลูกนี้โดนเคลียร์ออก
บอลยาวมาลูกนี้ครับ ผู้เล่นหมายเลขสี่ของราชประชาครับคืนกลับหลังมาให้ผู้เล่นหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดผู้สามตูข้อบอลมาลูกนี้ ราชประชาบอลลงอยู่ที่มาเฟีย เฟียเข้าไปผู้เล่นหมายเลขหก หมายเลขหกครับ มาอยู่ที่มาเฟีย มาเฟียโอ้โห เรด้าผิดตำแหน่งไปนิดนึงครับ
มาเฟียนี่คนที่ไหนครับพี่ครับ ครับภาษาไทยได้นิดหน่อยครับภาษาอังกฤษนะพี่
สังเกตไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยเอาว่าโดยสารเนี่ยครับ
เดินมา
น้องไม่ต้องซีเรียสเก็บนะ
ฟีฟ่า
ทันมากเลย
สำหรับสำหรับคู่ต่อไปครับสนามที่สองครับจะเป็นเทศบาลวังน้ำเย็นครับพบกับวังน้ำเย็นอะคาเดมี่ครับสนามที่หนึ่งครับจะเป็นทุ่งพระพบกับอัญชลีอารีนา
โอ้ลูกนี้เซฟครับผู้รักษาประตู
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวได้เลยนะครับสองสองคู่นี้ครับ
และการ
อ่าสนามที่หนึ่งจบไปแล้วครับเป็นทีมหน้าประชาครับเอาชนะทีมวิงสามไปได้ด้วยสกอร์หกประตูต่อศูนย์นะครับ
หกประตู
ฟีฟ่ามาที่พี่มังกร เข้ากลางให้เพชร ย้อนมาให้แมนยู
ก็จะเป็นอันที่แน่นอนแล้วครับสำหรับสาย A ครับ อันดับหนึ่งของสาย A ก็จะเป็นทีม ราชประชาครับ ตอนนี้มีคะแนนรวมเก้าคะแนนครับ ประตูรวมที่ได้เสียบวกเท่าไหร่ครับราชประชาครับพี่ ที่ราชประชา บวกบวกเท่าไหร่ดิ บวกสิบเจ็ดครับ
อ้าว
เฮ้ย
คือเป็นที่หนึ่งแน่นอนครับ
ยิงยิงเฮ้ย
โอ้ เป็นลูก
เปิดมุมอ่ะ
เตะมุมของเขาฉกรรจ์ครับ
ขอให้เป็นบุญตาสักลูก
เปิดโด่งมา เอาครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางด้านทหารอากาศเอาชนะ
ครับสำหรับสนามที่สองครับเรียบร้อยแล้วครับเป็นเยาวชนทหารอากาศครับ
เขาฉกรรจ์ไปสามประตูต่อศูนย์
ชนะทีมเขาชนะไปด้วยประตูสามประตูต่อศูนย์
ก็ จบการแข่งขันในรอบแรกนะครับ ทหารอากาศก็เข้าเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มครับชนะสามนัดรวด
ขอเสียงตบมือให้น้องๆนักกีฬา
มีเก้าคะแนนเต็ม ไว้เจอกันแมตช์ถัดไปครับในวัน
ที่หนึ่งเป็นขึ้น
พรุ่งนี้ครับ
พบกับอัญชลี